สวัสดีครับยามเช้าวันที่ 15 เวลา 9:29 น.วันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่จุดชมวิวทัศนียภาพของจังหวัด พะเยานะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดู ว่า ไอ จุดชมวิวของ จังหวัดพะเยา จะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะ อีกประมาณ 30 กิโลนะครับ จะถึงพะเยาแล้วก็สามารถที่จะไปเชียงรายได้ อีก 121 กิโลนับ จากจุดนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวเราพา มาดูด้านบนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านบนก็เขียนว่าวน อุทยานไดโนเสาร์แก่งหลวงอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ไดโนเสาร์ โอ้นี่ไงไดโนเสาร์ ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ดอยตรงนู้น ดอยหลวงดอยหนอก นะครับ จุดชมวิว ทิวทัศน์ กวานพะเยา นู่นครับกวานพะเยา จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พักริมทาง สำหรับนักท่องเที่ยว แต่วันนี้ เงียบ เพราะว่า เป็นวัน สงกรานต์ ยุคโควิดนะครับ ตรงกลางก็จะมีศาลา ก็จะประมาณนี้นะครับ ตามปกติก็จะมีนักท่องเที่ยว แวะข้างทาง แต่ตอนนี้ยุคโควิดระบาดนะครับ ก็ จะเงียบเหงาสถานที่ท่องเที่ยวปิดหมดครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เส้นทาง พะเยาวังเหนือ เป็นเส้นทางที่ ขับ ไม่ยากไม่ง่าย เป็นเนินเป็นดอย เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็มีความอันตรายอยู่ ก็ต้องค่อยๆขับไปเนาะ สองข้างทางก็จะเป็นป่าสมบูรณ์สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้ามีโอกาสรถเสียแถวนี้ก็คงรอนานหน่อยนะ <laughs> ขับไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็หันหน้าไปทางวังเหนือแล้ว